เฮ้ย คุณเคยต้องกลับไปเอาของที่โรงเรียนตอนดึกๆ ไหมครับ โดยเฉพาะโรงเรียนต่างจังหวัดที่เป็นอาคารไม้เก่าๆ บรรยากาศตอนตี 1 เนี่ย ลมพัดที เสียงไม้ลั่น เอี๊ยด อาด มันวังเวงจนขนหัวลุก คืนนั้นผมเดินผ่านหน้าห้องดนตรีไทย ทั้งที่ไฟปิดมืดสนิท แต่จู่ๆ เสียงระนาดก็ดังขึ้นครับ ติง ติง เสียงมันกังวานแบบแห้งๆ เหมือนคนเพิ่งหัดตี แต่มันดังมาจากในห้องที่ล็อกกุญแจ ใจผมหล่นไปอยู่ตาตุ่ม แต่อีกใจมันก็อยากรู้ ผมค่อยๆ ย่องไปที่ประตู เสียงระนาดเริ่มเปลี่ยนจังหวะ จากช้าๆ กลายเป็นรัวเร็วขึ้น รัวจนไม้แทบหัก ป๊อก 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 ผมตัดสินใจส่องผ่านรูไม้เก่าๆ เข้าไป แสงจันทร์สาดลงมากลางห้องพอดี ภาพที่เห็นคือระนาดเอกตัวเก่า ไม้ตีมันขยับเองได้ครับคุณผู้ฟัง มันตีขึ้นลงอย่างบ้าคลั่ง แต่พอผมเพ่งดูดีๆ ผมแทบช็อก เพราะหลังระนาดตัวนั้นมีเงาตะคุ่มๆ นั่งอยู่ มันค่อยๆ เงยหน้าขึ้นมา เป็นนางรำใส่ชฎา แต่หน้าขาววอก และยิ้มกว้างจนปากฉีกถึงหู แล้วหันคอหมุนกลับมามองที่รูไม้ที่ผมส่องอยู่ แล้วกระซิบเสียงแหบพร่าว่า กูเห็นมึงนะ